อุ่มไผ่ แฟมมิลี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนที่มาเบิ่งคลิปนี้นะครับเด้อ คลิปนี้ก็ละพาพี่น้องมาเซอเบ็ดครับ หมายกันนี่ เป็นเฮือนาพี่น้อง มื้อนั้นผมมาจอบเบิ่งล่ะ ปลาบ่อนดีอยู่ มากับน้องคือเก่าครับ มากับบ่าวเติ้นคือเก่า มากับบ่าวเติ้นคือเก่าพี่น้อง หมายกะผมละเซอสองเฮือนี่แหละ เบ็ดกะ มื้อนี้เอาเบ็ดคันน้อยมาพี่น้อง เบ็ดคันน้อย เพราะว่าเหยื่อผมได้มีหลาย เยียะเวะ หากะขุดเหยื่อ เหยื่อได้มีหลายดอก หว่าง 20 กว่าตัวนี่แหละพี่น้อง เอา โอเคครับ ละเซอเบิ่งจักสองสามหลัง แล้วตอนแลงจั่งมายามนำเดียว โอเคครับ ไป เฮือมีใหญ่ปานเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮือนี่ ผมกะละเซอเฮือนี้นำ เบ็ดมีหลายดอก อ่ะ มามองนี่ครับ ละเซอให้พี่น้องเบิ่งจักสองสามหลัง โอ้ หญ้า หญ้าจักหน่อย มามื้อนี้คือไม่ได้ยินเสียงปลาบ่อน <laughs> มา เบ็ด มื้อนั้นคือตุบตับตุบตับอยู่ มามื้อนี้คือเงียบแท้วะ นี่แม่นเขาเจ้าซื้อเอาก่อนละบ่ ผมมาเบิ่งไว้ได้หลายมื้อแล้วได้พี่น้องเอ้ย <laughs> มีแม่นมาหาก็มาได้ มาเบิ่งไว้ 3-4 มื้อแล้วล่ะ <laughs> ดูหมายไว้ 3-4 วันแล้ว เหยื่อมีหลายพี่น้องเอ้ย ใช้ประหยัดจักหน่อย <coughs> ค่าเอ็ดเว เอ็ดเวค้ำพี่น้องเอ้ย เอ็ดเวค้ำรถ ขุดเหยื่อได้น้อยเดียวนึง อ่ะ โอเค ไป หลังต่อไป มองนี้ นี่ วิธีเซอผมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กะสำหรับผมนะ สำหรับผม เฮากะเบิ่งนี่ เบิ่งสองมันนี่ นี่ สองแบบนี้ สองแบบนี้ ปลามันละมาหาอยู่หากินนะ เฮากะเซอลงไป นี่ สองแบบนี้ ในกล้องเห็นอยู่บ่ นี่ สองปลา สองปลามันละมาคือนี่ เฮากะเซอลงไป มันกะเลยเห็นเหยื่อเฮา ประมาณนี้ครับ ผมเซอได้ ไม่มีอะไรมาก ถ้าเฮาเซอที่ว่ามันมีต้นข้าวบังหลายๆโอกาสที่ปลามันเลยเห็นเหยื่อเฮาก็น้อยหั้นนะพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งซองมันพร้อม เบิ่งซองว่าปลามันละเป็นตาเห็นเหยื่อเฮาเร็วอยู่บ่ประมาณนี้หั้นนะนี่ แหวกแหวก แหวกหน่อยนึงแล้วก็เสือ ประมาณนี้ ดีดน้ำเรียกปลานิดนึง <laughs> จะเกี่ยวมีเกี่ยวเด้อ ไปครับ มาหลังต่อไป เอากับเบิ่งซองมัน ซองเลยไปตาซื่อ เป็นซองเลยบ่ เป็นแปลนจักน้อย ประมาณนี้พี่น้อง ซองมันคือนี่ ก็ซื้อลงไปนี่นี่ มา ไส้เดือนคด มันแข็ง มันเหนียว มันคือไส้เดือนแดง เอา ประมาณนี้หลังสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อผมมาเสื้อให้เบิ่ง เดี๋ยวละฟ้าวเสื้อมันละค้ำ มันละค้ำมันละค้ำ นี่ ประมาณนี้พี่น้องเหยื่อก็ให้มันอยู่ประมาณกลางๆน้ำ กลางๆน้ำเด้อเหยื่อ ปืดคาปืดเข้าเขาลายไปเขาละหาย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอตัวเสื้อก่อน ไปจะมายามนั่นเดือนตอนแรง 1 ทุ่ม 38ไป เดี๋ยวเวลายามของเราแล้วครับ บ่าวเติ้นมีได้มานำเด้อพี่น้องเด้อ ผมมาผู้เดียวรอบนี้ เพิ่นว่าเพิ่นเหมย <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเหมยพี่น้อง อ่ะมีเป็นเถอะ เหมยกับพัก หลังนี้เป็นเอาเลย หลังนี้เป็นยังไง โอ้หลังนี้เหียร่อนพี่น้อง หลังนี้เหียร่อนเหียร่อนโอ้ใส่เดือนกันละไต่อ้อเมิดละ โอ้แม่งหลายขนาดมีแนวพาบับมานำ ลืมฟ้าพี่น้องเอ้ย หลังนี้เหียร่อน เอา โอเค ไป หลังต่อไป โอ้หลังนี้กะร่อน สงสัยปลาน้อยแหบนี่แบบนี้ ปลาน้อยแหบครับพี่น้อง ปลาเล็กกินก่อน ก่อนที่ปลาใหญ่จะมาเจอนะครับ เหยื่อเลยหมด อ่ะ โอเค ไป อ่ะ พี่น้อง ผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนหลังที่มันถืกปลาเด้อ หลังเลยมีถืกกะ เดี๋ยวถ่ายเหยื่อไปเรื่อยๆ คลิปมันแหละยาว โอเคครับ เดี๋ยวหลังเริ่มมันถืก เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง ครับพี่น้อง หลังนี้ปลาเข็งครับพี่น้องนี่ เอามาละ ปลาหมานตัวแรก <laughs> เป็นปลาเข็ง ปลาเข็งนะ โบราณเพิ่นว่านะ คือเอาถุงแยงจุ่มน้ำพี่น้อง มันจั่งหมาน เอาลองเบิ่งนะ มันหมานเด้อ ปู่เด้อย่าเด้อ ปลาเข็งตัวแรก นี่ ปลาเข็งตัวแรกพี่น้อง มาแล้ว อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไป ครับพี่น้อง ตัวนี้เห็นคันเบ็ดติง แต่บ่แน่ใจว่าเป็นปลาเบอ โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย เฮือนี่นะ มันเป็นปลาใหม่ทั้งหมดนะ มันเป็นปลาเก่า ถ้าเฮือที่มันเป็นปลาเก่า เฮือติดสระปลาบืนขึ้นมาแบบนี้นะ นี่พี่น้อง อันนี้ปลาเข็ง เอาเก็บไว้ก่อน ประมาณ มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้ว มาแล้ว ปลาเผลอลุ้นน้ำเดียว โอ้ ปลาดุก นี่ เป็นปลาดุกครับพี่น้อง ตัวกะงามๆ ไซส์กำลังทอด กำลังป่น โอเคครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวตามต่อ <sighs> ครับพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้กะมีค่อยหมานเลยพี่น้องเอ้ย ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาเข็งน้อยสองตัวพี่น้อง เมื่อยขนาด โอ้โห ขาลอยหมด มื้ออื่นแล้วมีแฮงมายามอยู่บ่นี่ นี่พี่น้อง มีจักว่าในกล้องอะไรเห็นอยู่บ่เด้อ นี่ ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง ปลาเข็งน้อยสองตัว <sighs> โอเคครับ มื้ออื่นจะมายามน้ำเดียว ไม่มีแต่ป่าน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ เอ้ามื้ออื่นจะพ้อกันครับ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับพี่น้อง <laughs> โอเคครับ ซื้อเบ็ดบ่ ยืมเหรอ
พรานจา อา ชา ใน
ซื้อบ่เนี่ย
ซื้อเบ็ด ได้ปลาดุกตัวนึงกับปลาเข็ง
ซื้ออยู่ซื้อหน้าค่อย
บ่ซื้อนี่หน้าเขาอัน
มันชอบ โอ้ วินหูทีเนี่ย
หน้าเขาอันลุงสาวสายนะ เอาหมอเบ็ดไปเถอะ
โมแม่นมันสีจังวะ
ยังมีแบบน้ำทีมอยู่
เออ โทรเอาน้ำมันเท่านี้นะ
เอามือใหม่จังโทร ซื้อ
ห้อยกับ
หากะซื้อบ่
เสื้อเมื่อกี้นี่
มันกินแล้วบ่
มันกระดึงอยู่แล้วมัน
บ่ พอได้ตื้มอยู่ เอามาตื้มนะ
โอ้ย กูก็หาจะซื้อเมื่อกี้นี่
<laughs>
โอ้ กบ กบหลายมาก
กบหลายจัง จังซื้อรอบ
ก็เอาหอยมาให้เจ้าดู
หลายอยู่บ่ เออ แล้วยังเอาไปเอาน้ำอีกเด้อ ไปซื้อปลาเอียน ปลามันมาแต่เพิ่นเหรอ
โอ้โห ไปสอน
มันมาแต่เพิ่น บืนมาแต่เพิ่น
มาแต่น้ำแล้ว
ไม่ แต่กี้มันคือบ่มีน้ำซั่นเนาะ โอ้ เบ็ดได้การขนาด เบ็ดคันยาวคนเดียวมาแต่เพิ่น
นี่เลย
โอ้ นี่ล่ะ ยี่ได้คือนี่ล่ะ
จะเอาไปด้วยนี่นะ
ใช่เดือนหมดแล้ว ยี่ได้คันยาวๆ คนเดียวมันจังซื้อคัก มาแล้ว โอ้ย มันตอดซื่อๆ มันร้อนแล้วบ่จ้านี่ ดึกๆ ดึกๆ อยู่นี่ โอ้ย ร้อนแล้ว ไปแล้ว มันตอดไปแล้ว ผู้ ผู้ จ๋า มือเอาใส่เดินผู้ เนี่ยมันได้กินนะ โอ้ มันสาบไปป้าเดียว ร้อนเบิด พุทธใส่เดินมาเสิร์ฟนะ ได้กินอีกแล้วเนี่ย <coughs> เบ็ดลาวได้การขนาดคัน คันยาวๆ คนนี้จะเป็นตาซื้อ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง มา ได้เวลายามแล้วครับ เมื่อคืนนี้บ่าวเติ้นไม่ได้มา <laughs> ตอนเช้าบ่าวเติ้นมานำเลยพี่น้องเด้อ หลังแรกเป็นอะไรเนาะ หลังแรกเงียบครับพี่น้อง นี่ เงียบ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวยามไปก่อน หลังเลือดถือจังทายให้เบิ่งเด้อ โอเคครับ โอ้ยมีคือละ หก เต้นไก่ยางเลาะไป ไอเสื้อข้างๆนี่ ไอเสื้ออ้อมเลยเฮ้อเนี่ยเต้นไก่ยางยางไปห่อนอัน เห็นยอลักอันนั้นนะ แล้วก็เก็บเครื่องเก็บนะเข้าใจบ่ ยางไปเก็บนี่เอาขึ้นมาแล้วก็เกาะซะนี่ ไป อะไรยางเป็นนี่มันหกไม่ต้องมาทำไม มีส่งคือละพี่น้องเอ้ย ผมได้ยินเสียงปลาโบบปลาบ้วนผลือ ไม่ทรงคือแล้ว แบบนี้ เอ้าโอเคครับพี่น้อง หลังเริ่มบันทึกจังไห้ให้เบิ่งเด้อ ครับพี่น้องหลังจากที่เราได้ยามเบ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยเบ็ดประมาณ30กว่าหลังเบ็ดผมเลยมีหลายพี่น้องเลย มีถือจักหลังพี่น้อง <laughs> เย่นี่ร่อนได้ร่อนคู่หลังเลย น่าจะเป็นปลาน้อยไม่แหบพี่น้องเลย นี่มันเป็น ส่วนมากมันเป็นปลาปีนี้น่ะนะปลาน้อย เมื่อคืนนี้ผมส่องไฟเบิ่งกะ ตัวห้าปูมือนี่แหละปลาคอโอ้ ปลาเค็งกันได้น้อยหนึ่ง คลิปนี้ก็ถือว่าบอประสบผลสำเร็จได้พี่น้องเนี่ย เอาโอเคครับจะพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ